สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการนำเสนอสื่อด้วย PowerPoint นะครับ เราอาจจะเป็นผู้บรรยายนะครับสไลด์อย่างไรให้คนฟังแล้วก็สนใจนะครับขณะที่เรานำเสนอนะครับหรือว่าถ้าเราอัดเป็นคลิปการสอนกรณีที่เราทำสไลด์เป็นสื่อการสอนนะครับเราจะทำให้สื่อการสอนของเรามีความน่าสนใจอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคกันนะครับในคลิปนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับผมก็จะทำการรันสไลด์นะครับโชว์ขึ้นมา เริ่มสไลด์แรกอย่างเงี้ยนะครับเราก็พูดถึงนะครับเรื่องการล้างหน้าอย่างไรให้ผิวใสไม่มีสิวนะครับ4วิธีการล้างหน้าที่ถูกต้องทำอย่างไรบ้างจากนั้นเราก็นะครับเลื่อนสไลด์ถัดไปอย่างเงี้ยนะครับพอสไลด์ถัดไปนะครับมันก็จะมีทั้งหมด4ขั้นตอนนะครับทีนี้เราต้องการจะให้ผู้ชมนะครับหรือว่าคนที่ดูคลิปสอนของเรานะครับ เข้าใจหรือว่านะครับดูไปทีละเรื่องนะครับแต่ตอนนี้มันมีทั้งหมดอยู่4ขั้นตอนนะครับในหน้าจอเดียวนะครับเทคนิคก็คือนะครับให้เรามาคลิกนะครับเครื่องมือแว่นขยายตรงนี้นะครับเครื่องมือที่มันเป็นการซูมหรือว่าแว่นขยายนะครับ1 2 3 4 5นะครับตัวที่5นะครับเครื่องมือลำดับที่5เราก็คลิก1ครั้งครับ เมื่อเราคลิกที่1ครั้งนะครับจะเห็นว่านะครับตอนนี้นะครับ เมาส์ของเรานะครับจะเป็นรูปแว่นขยายนะครับและนะครับเมื่อเราเลื่อนไปตรงไหนนะครับตรงนั้นก็จะสว่างนะครับตรงไหนที่เราไม่ได้เลือกนะครับมันก็จะมืดลงนะครับหรือว่าจางลงนะครับทีนี้นะครับเมื่อเราเลือกตรงนี้นะครับ เราก็อธิบายไปนะครับกรณีที่เราต้องการอธิบายภาพเล็กนะครับแล้วก็เลื่อนมาอย่างนี้ก็ได้นะครับภาพที่2ภาพที่3นะครับ แต่ถ้าเราต้องการเน้นนะครับอธิบายแต่ละรูปภาพให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ พอเลื่อนเมาส์มาถึงจุดนี้นะครับให้เราคลิกเมาส์1ครั้งเนี่ยมันจะเป็นการซูมสไลด์เข้ามานะครับเฉพาะพื้นที่หรือว่าเฉพาะส่วนที่เราเลือกนะครับ จากนั้นเราก็อธิบายนะครับในการล้างหน้าบริเวณหน้าผากนะครับต้องทำอย่างไรนะครับไปตามลูกศรอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นพอถึงขั้นตอนที่2นะครับสังเกตว่าตอนนี้เมาส์เราเป็นรูปมือนะครับเราสามารถที่จะคลิกเมาส์แช่ไว้นะครับแล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนภาพมาฝั่งนี้ได้เห็นไหมครับเนี่ยมาฝั่งนี้นะฮะอย่างเงี้ยนะครับเราก็อธิบายลำดับที่2ต่อก็ได้นะครับ หรือนะครับเลื่อนไปลำดับที่3อย่างนี้นะครับแล้วก็เลื่อนมานะครับแล้วก็อธิบายนะครับ จากนั้นก็ลำดับสุดท้ายนะครับขั้นตอนที่4นะครับอันนี้คือกรณีที่เราใช้เทคนิคการซูมนะครับ ทีนี้จะออกจากการซูมเพื่อเข้าสู่โหมดปกติอย่างไรนะครับ ก็กดปุ่ม ESC หรือ Escape นะครับที่แป้นพิมพ์หนึ่งครั้งก็จะเป็นการหยุดซูมนะครับ เราก็เลื่อนสไลด์ถัดไปได้แล้วนะครับ การเลื่อนสไลด์ถัดไปนะครับ เราอาจจะเอาเมาส์มาคลิกนะครับ ตรงลูกศรเดินหน้าถอยหลังตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือนะครับเรานะครับซ่อนเมาส์ไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็จิ้มไปที่นะครับแป้นพิมพ์ shortcut นะที่ชื่อว่าตัว N นะครับ N ย่อมาจาก next นะครับ แต่ถ้าเรากดตัว P ก็คือ previous ก็คือสไลด์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าเรากดปุ่ม N มันก็จะเปลี่ยนเป็นสไลด์ถัดไปอย่างนี้นะครับ พอมาสไลด์ถัดไปนะครับเราต้องการจะอธิบายเรื่องอาการปวดหัวนะครับ มันมีกี่แบบนะครับ และมีลักษณะอย่างไรนะครับ เราก็เกริ่นเรื่องเสร็จแล้วเราก็กด N นะครับ เพื่อเข้าสู่การอธิบายนะครับ พอมาถึงสไลด์นี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรานะครับจะซูมนะครับ เราก็ใช้เทคนิคการคลิกไปที่เครื่องมือซูมนะครับแล้วก็เลื่อนไปนะครับ ในรูปที่เราต้องการอธิบายนะครับอย่างเงี้ยนะครับ เครื่องมือซูมนะครับ ก็จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าเราคลิกนะครับ มันก็จะอธิบายนะครับทีละรูปนะครับทำให้เกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ออกจากการซูมก็กดปุ่ม ESC นะครับ หรือนะครับเรามาใช้เครื่องมือนะครับตัวที่3นะครับ เครื่องมือก็คือปากกานะครับ ถ้าเราคลิกที่เครื่องมือนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัวชี้แบบเลเซอร์นะครับอธิบายไปนะครับ ตอนนี้เรากำลังโฟกัสที่ตรงไหนนะครับ การปวดหัวแบบนี้เราก็ขยับเมาส์นะครับ ผู้ชมก็จะเห็นว่าตอนนี้เรากำลังพูดตรงไหน อธิบายส่วนไหนของรูปนะครับ หรือนะครับ เราจะใช้ปากกานะครับในการเขียนนะครับ คลิกไปที่รูปปากกานะครับ ก็สามารถที่จะขีดจะเขียนอธิบายนะครับในสื่อการสอนของเรานะครับ หรือนะครับในเรื่องที่เรากำลังนะครับ อยากให้คนอื่นนะครับเข้าใจในส่วนไหนๆนะครับ ทีนี้นะครับนอกจากจะขีดจะเขียนลงไปในรูปแบบนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะทำให้นะครับ PowerPoint ของเราขณะการนำเสนอเนี่ยให้กลายเป็นไวท์บอร์ดสีขาวไปได้เลยนะครับ วิธีการก็คือนะครับเดี๋ยวการลบตัวนี้นะครับ กดตัว E นะครับ E ก็ย่อมาจาก erase นะครับเนี่ยอย่างนี้ก็ลบทิ้งไปเลยนะฮะ กดปุ่มนะครับตัว W นะครับ W ก็คือ white นะครับ ย่อมาจาก white แปลว่าสีขาวนะครับเนี่ยถ้าเรากด W ปั๊บนะครับ เราก็จะได้นะครับไวท์บอร์ดขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราจะขีดจะเขียนจะวาดอะไรนะครับ ก็ทำได้หมดเลยนะครับ อะไรมาอย่างไรพวกนี้นะครับ สามารถที่จะอธิบายไปด้วยขีดเขียนไปด้วยนะครับ ถ้าเรากดตัว B นะครับ ตัว B ก็จะเป็น black นะครับ black ก็คือสีดำนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ขีดเขียนอธิบายนะครับไปได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรานะครับอยากเน้นข้อความด้วยปากกานะครับแล้วก็คลิกเครื่องมือนี้นะครับเครื่องมือที่3นะครับปากกาเน้นข้อความอย่างนี้นะครับก็สามารถที่จะนะครับ กดเมาส์แช่ไว้นะครับอธิบายไปว่าตอนนี้จะอธิบายเรื่องนะครับปวดหัวจากไซนัสนะครับมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือนะครับ เลเซอร์นะครับประกอบอธิบายอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นการเน้นนะครับเน้นจุดที่เราต้องการนะครับ ถ้าต้องการซูมนะครับก็คลิกเครื่องมือซูมนะครับแล้วก็คลิกเข้ามาแล้วก็อธิบายอย่างนี้นะครับ กด ESC นะครับก็ถอยกลับนะครับหรือนะครับเราอยากกระโดดข้ามไปสไลด์อื่นๆนะครับเราก็มาคลิกนะครับปุ่มนี้นะครับปุ่มที่4นะครับมันก็จะเป็นการแสดง สไลด์ย่อๆลงมานะครับขณะที่เราอยู่สไลด์นี้เราอยากกระโดดมาสไลด์นี้ก็ได้นะครับแล้วก็คลิกนะครับ พอคลิกเสร็จนะครับเราอยากซูมนะครับแล้วก็ซูมคลิกเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้การนำเสนองานของเรานะครับมีความน่าสนใจนะครับทั้งเทคนิคการซูมนะครับ การเขียนนะครับโดยใช้ปากกานะครับ เทคนิคการกดปุ่ม W นะครับเพื่อทำให้นะครับกลายเป็นไวท์บอร์ดนะครับสีขาวนะครับหรือว่ากดปุ่ม B ย่อมาจาก Black นะครับก็จะเป็นไวท์บอร์ดสีดำนะครับ การซูมนะครับการเดินหน้าถอยหลังนะครับ N ก็คือ next สไลด์ถัดไปนะครับ P ก็คือสไลด์ที่ผ่านมานะครับ เรามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับก็จะทำให้นะครับการบรรยายนะครับสื่อการสอนของเรานั้นนะครับมีความน่าสนใจอย่างแน่นอนนะครับหรือว่าการนำเสนองานของเรานั้นนะครับมีความน่าสนใจอย่างแน่นอนยังไงก็ไปลองนะครับไปลองใช้เทคนิคเหล่านี้ดูนะครับในการนำเสนองานด้วย PowerPoint นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ